อีนี่หนู
อีนี่แขกรอดมาพอดีเลย มาย่างหนูให้กินพอดี
อีนี่ข่อยใส่หนูไว้นี่มื้อเช้านี่
ฮะ
นี่ ผู้เจ้าก็มาเฮ็ดอยู่นี่
หนูเลยเสียว่า โอ้ อีนี่มาใส่บ่วงไว้แถวนี้เหรอ
อีนี่เบิ่งไปเหลี่ยมมองมองแม่แม่ตาเหลี่ยมมองมองแม่แม่อยู่นี่ มีแต่ป้ายบ่วงข่อย
โอ้ บ่วงเจ้าที่อันพันใส่กระดาษขาวๆไว้นั่นน่ะ
แม่น
หมายไว้นั่นบ่
นี่แม่น
ว่ากูมันข่อยเหยียบมา มากับหมายเจ้าติเถอะน่ะ
อีนี่เก็บแม่นพอแหลมไปของ
อีนี่คือกินจอแท้
เฮ้ย
หากินง่ายเนาะ
อีนี่มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนั้น อีนี่มันอยู่ตรงนู่น อีนี่มันอยู่ตรงพูน
พี่แย้มเอาให้แขกหลอดจัก 2,000
หลายเนาะ
อีนี่ว่ามีคนโอนมาลัยมา
โอ้
มีคนโอนมาลัยมา
เอาหนูมา ขนาดได้เงินแล้ว ได้เงินแล้ว เท่าไหร่ เท่าไหร่
2,000
โอ้ พี่แย้มเอามา 2,000
มึงเอาหนูไปขายบ่ได้บ่ 200 ดอก เอานี่นะ
อีนี่ได้เพราะว่าเป็นพ่อเซอรี่ เพิ่นก็เลยให้ เพิ่นเป็นแฟนคลับเซอรี่
โอ้
เออ หากินกับลูกเนาะ แขกหลอด เฮ้ย บารมี เออ แม่
ไม่ยัง
เฮ้ย
เออ เฮ้ย เฮ้ย
เอาจะซอยเด้อ
เอา เอา
ตำรวจ
เอา
นี่ตำรวจ
ไปตำรวจ
นี่
ตำรวจมาน่ะ
โอ้ ตำรวจ โอ้ เป็นยังไง วันนี้ได้กี่ตัวหนูนั่นน่ะ
อีนี่เพิ่งยามยังไม่เสร็จ
โอ้ ยามมาทันแล้ว
นี่มันจะอยู่ตรงนี้ นี่ไม่ไปขาวๆ
โอ้ ตอนนั้นบ่ถืกหรอก เห็นยายพวงพยายามแล้วบ่ถืก บ่ถืก
มันจะอ้อมไปตรงนู้น
เออ
เสียทีแมวล่ามาตั้งอยู่ตรงนี้
โอ้ย เสียใจหลาย
เออ
มาตั้งทับทีเพิ่น
แมวกับหนูมันบ่ถืกกัน
โอ้ แมวกับหนู โอ้ แมวล่า แมวกับหนูมันบ่ถืก
เออ แม่น แม่นความเล่า แม่นความเล่า
แม่น แม่น
บ่มันมีแต่พวกอีนี่เด้ รอบอีนี่ก็อยู่นี่
เออ ใส่ไว้ที่งูมันเข้าพังเบ็ดนี่บ่
เออ
เออ
อีนี่เอาจังซี่ อีนี่เอาจังซี่ อีนี่จะเว้าตัดพวกข่อย เออ อีนี่พวกน้องๆ นุ่งๆ บ่ได้เว้าหลายคนตานั่งตาเหลี่ยมมองมองแม่มองอยู่
เขาฟัง เขากำลังฟัง
เขากำลังฟัง
อีนี่แม็กกี้
เออ
ฮัลโหล
โอ้
You see he?
เออ
โอ้ย เอาไม่ดู
You see he?
See you.
โอ้ย ภาษาหยัง
ภาษาแขก ภาษาแขกเขาโซเลกัน
โอ้ ภาษาแขก
เออ ภาษาแขก
You see he เนี่ย
เออ
You see he เออ
รู้เปล่า
บ่ ต่อเลย
ฮัลโหล แม็กกี้
โย่
เออ
มาแต่ไส
มาแต่เฮือน
โอ้ นั่น สงสัยเหมือนกัน
เออ คือกันนั่นล่ะ
เอาทักทายไปเลยแขกหลอด เห็นผู้ใดทักทายไปเลย
ทักทายไปเลย
เพราะว่าเพิ่นได้โอกาสมาเข้าแมวล่าพอดี
แม่น แม่น แม่น
ฟุกพอดีมันมา
โอ้ย นี่กานต์ชัย
โอ้ จำกันได้อยู่
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล 60
ฮัลโหล 60
ถูกต้อง ถูกต้อง
5 โล 60
สบายดี สบายดี
สบายดี
5 โลนึงมัน 12 กันวะ
เอาเปล่า น้องแม่ โอ้
เออ
โอ้
นี่ผู้ใดน่ะ
ผู้ใด
น้องจิน
เออ
จินจ้า
อีโบ
โอ้โอ้โอ้
อีนี่อูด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 
โอ้ย อูดจังได๋ ลูกเรา
อันนี้ปุ๊กลุกปุ๊กลุก
โอ้ อูดอูดจังได๋
นี่จอย จอย จอย
ใส่จอย โอ้ โอ้ จอย
นี่บ่จอย
โอ้
อีบ่ บ่ บ่ อีนี่มึงนั่นแหละ เอ้ย เจ้านั่นแหละ เจ้านั่นแหละ เจ้านั่นแหละ
จอยจังได๋
อีนี่ยายพวงหาแดกดัง
ปากแขกหลอด
คือเอ็นตะเราจอย
อ๋อ
อันนั้น
ตะกี้เราเป็นพระเอก เราจอยชื่อจอย
เออ
โอ้
พระเอกใหม่ พระเอกใหม่ น้องต้น
ต่อ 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 ต่อ
เออ น้องใต้เด้อ
โอ้ นี่วิทยา วิทยา
เออ วิทยา เออ
ชื่ออะไร ความจำดีอยู่
นี่ไม้สม
โอ้ สมหมาย
สมหมาย เออ
โอ้ยเนาะ พ่อใหญ่แหลมเลยบ่มีแนวเล่น
อันนั้นของฉันเด้อ
นี่ขอโทษ ขอโทษ
เห็นบ่ เราหวงของเราเด้
อันนี้สงวนลิขสิทธิ์อยู่
ข่อยขอโทษที่ข่อยเลือดไปจักหน่อย แม็กกี้
เดี๋ยวๆ ให้ถามนะ ให้แค่ถามแขกหลอดเนี่ย
ถามแน่ ถามแน่
ถามมา
อันคือว่าจ่อยลงย้อนกินข้าวมื้อละเทื่อมันแม่นบ่
แม่น แม่น แม่น
แต่ว่าข่อยบ่แม่นว่ามื้อกินข้าวมื้อละเทื่อดอก
กินมื้อละเท่าไหร่
ข่อยคิดว่าเมียหนีจากมากกว่าเลยจ่อย
โอ้ แม่ มันคือแทงใจดำแทงเออ
อีนี่ไม่ต้องพูดเรื่องผ่านมา
โอ้
ให้ผ่านไป เออ อีนี่เป็นข่อยบ่ได้กินข้าวกินขี้ก็ได้ บ่ได้สิ
สรุปแล้ว ผู้ใดอีกบาดนี้ต่อมาน่ะ ถือกล้องอยู่น่ะ
รู้จักบ่ว่าไผ
เออ
สงสัยแม่ใหญ่ไอ้นี่มาจากปฐม
แม่ใหญ่
เออ
แม่ใหญ่
มีจ่อยๆ ตาตีบๆ จักหน่อย
เออ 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 เออ
ชื่อว่า
อู้ แม่ใหญ่ติ๋ม
แม่ใหญ่จิ๋ม
เคยรู้จักเราอยู่บ่
เคยรู้ แต่ว่าเราบ่ค่อยรู้จักข่อยดอก
มันสิรู้จักติ แต่ละมื้อเขาแต่ป่า
เออ
แม่ใหญ่ติ๋มกุสุมา
โอ้ อีนี่น้องพล
น้อง
ฮะ
ไป
พลใสเลย น้องพลใสเด้อ
โอ้ย น้องแพน น้องแพน
แพนดี แพนดี อันนี้ต่อมาเนี่ย งามๆ เนี่ยผู้ใด
เออ เออ เออ
นั่นแต่สัตว์ละคันเห็นเนี่ยก็เร่งโลดนี่ บ่พลาดจักเทื่อคันเร่งกันนะ ช่างคักว่า
อะไร
น้องมาใหม่ น้องศิลปินดัง เจ้าของผลงานเพลงกอดแน่นๆ นั่นน่ะ
กอดน้องแน่นๆ
นั่นน่ะ รู้จักบ่
บัวแก้ว
เออ บัวแก้ว บัวแก้วบ้าน
โอ้ยเนาะ
โอ้ย สายใยที่เขาถักเป็นคน
เออ
เราเล่นมุกมาหาเราเล่นมุก
ขอสัมผัสได้ไหม
ขอสัมผัสกันวันได้เล่ง
นิสัยนะ
ไปล่ะ เออ ปัน บ่ปันได้ บ่ปัน
ไม่ก็ไม่สายบ่
ลมแห แหลม
โอ้ แหลม
เอา นี่เด้ สูเอาสู
นั่งอยู่นี่เด้ ผู้ใดจะนี่
มื้อเช้านี้ก็ยังคุยกันอยู่ คุยกันอยู่นี่มื้อเช้านี้
คุยไปคุยมาจะพูดให้ฟัง
เออ
นั่งคุยอย่างดับอย่างดีฮะ
เอา นั่ง นั่ง เออ นั่ง
ที่แท้โทรศัพท์ไม่กด
โอ้ ถ่ายคลิป บ่ได้ถ่ายคลิป
แล้ว ได้อยู่ ได้อยู่
ยายแหลมเฮลมนี่บ่ โอ้ คุยกันจนจะแล้วแล้ว
แต่ตอนจะลานี่แหละมันตัดไป
เฮ้ย ฝากช่องฝากหยังให้อย่างดี แต่มาสุดท้ายโทรศัพท์บ่แล่น
บ่ได้พอนาที
ได้อยู่
ได้อยู่บ่
ได้อยู่
เอาครบไปบัดนี้ครบไป
เอาคอมเมนต์มาเอา
ว้าว
เฮ้ย นี่แม่นี่แม่นั่งนี่แม่
อีน้องสายคอย
โอ้น้องได้ดิโอ้แสดงว่าลูกพยาการน้ำกันตัวสั่น
เฮ้ย
เออเออเออมึงจะเตะแห้งเลยเนี่ย
<laughs>
เตะแห้งเนี่ย
ตีกันเลยเว้ย
เฮ้ยให้เกียรติสุดกูแน่ น้องออกน้องออก แม็กกี้เอาหนูมึงให้เบิดแล้วเนี่ย
บ้านหนูมาอ้วน
แขกหลอดแฟนว่าแฟนคลับวานโอ้ยบ่ได้พ่อแขกหลอดโดนความจำเรายังแม่นอยู่พนาขอให้แขกหลอดร้องจากเพลงเนี่ยพนาพนา
นั่นโอ้
เพลงนี้ อุ้ยปุยเด้อ เอาเพลงยังกันในเพลงที่แขกหลอดถนัดเพลงของโรงเรียนนั่นแหละ
เอางี้เงากางเกงแม็กกี้เงา
พวกยังก่อน
กางเกง
พวกทรงน่ะ
วงโว้ลองวงกางเกงพุ่น
มันคือสติงแท้
เดี๋ยวก่อนมึงสิร้องให้หนูมึงร้องก่อนเลย
คือบอกลูกทุ่งแน่คนรู้จักได้หลายไหม
เอาเพลงเดียว
มุนอุ้ยปุ้ยหันเดียว
เพลงไหน
เงา
เดี๋ยว ลูก
สูบร่มสูบร่ม
สูบรบกัน
กูจักอยู่เราว่าได้กินข้าวน่ะไป
แม่นคอยไม่ได้ร้องเพลงดู
น้ำตาสิไหลน้ำตาสิไหลน้ำ
เออน้ำตาสิไหลยังว่าจะไหนมีข่าวดีป่ะ
ลุงเดียดเอ้ยเอาแฟนคลับโอนมาให้ป๋าสุวิทย์ป๋าสุวิทย์ไหม
โอ้หลวงพี่สุบินโอนมาให้
ป๋าสุวิทย์ป๋าสุวิทย์
เออพระสุบิน
สุวิทย์พี่สุวิทย์
พี่สุวิทย์500 บาทให้
ป๋า
เป็นเท่าไหร่แล้วโอ้มาได้2,500แล้วตัวนี้
โอ้
เอาไปบนรถผู้เดียว
ขอบคุณพี่สุวิทย์
โอ้มือไม้มาอีก
ตอนนี้หน้าตาพี่สุวิทย์เหมือนคุณช้าง
เอา
ก็ขอให้พี่เหมือนคุณช้างต่อไป
แบบนั้นตัว
พี่ไส้ดิ
โอ้ใช่ไปเอาเงินก่อนเอาเงินก่อน
เอามามา
ครับตอนนี้ครับมาไล่กับแขกหลอดเอาเบิร์ดแล้วพี่น้องครับ
พอแล้วที่มาได้แล้ว
จากพี่แอนมายุรีอีก300 บาทให้
มาอีกแล้ว
2,800
เออเอาเบิร์ดรถแขกเอาเบิร์ดรถ
เพราะงั้นในมือนี้ผมสิไปนั่น
เอาไปยังไปยัง
อบตอบตอบต
โอ้
อบต
คมนี้ต่อคมไป ได้หลายแล้วล่ะ
ไป
เอา300
นี่
โอ้
300สุดท้ายไป
เอฟซีทางกรุงเทพมีอีกได้เลยนะ
มีอีกมีอีก
นี่อีกกี่นาที
เออ
คมเล่นผู้เดียวรวดฉัน
เอาก็เอาเอาเอามาเว้ย
เอาใจพี่
เอา
เออเอาแม่เขาขอหมอลำเขาขอหมอล
จานแม็กขอมึงคุยจะเพ่งไง
ำโอ้มุน
เอารถเอารถมาไล่กันแล้วเขาเอารถกูจะถอดเสื้อทีมก่อนเนี่ยซื้อมายังเสือกูเนี่ยซื้อมาจากเชียงใหม่หมด
เออ
มุนอุ้ยปุย
เดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าน้องเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์อยู่อย่างนี้เดี๋ยวให้ไปดับทาง YouTube ก่อนอย่าเฝ้าไปบอกพี่น้องทาง YouTube พี่น้องกันบาง3-4 พันคนอยู่เดี๋ยว
เออ
ตอนนี้พี่น้องมึง6,400อยู่ทางด้านเพจ
เอาเพลงใหม่ตัว เอาเพลงใหม่เพลงใหม่ เร็วๆ มาไล่กัน
หมอลำแม่ กาฝากหัวใจ
โอ้
เอาฝาก
เอพุทธนา เอพุทธนา
หมอลำ หมอลำ หมอลำ
ไป
ได้ ได้กันนะ
นั่นมาแล้ว เดี๋ยวอย่าฟ้าว อย่าฟ้าว
เดี๋ยว
แบ่งมาไล่กันก่อน มาไล่เพิ่นกำลังมา เอาไอ้ไส้โดนๆ เพิ่นได้มา เอา อันนี้ของพี่จอน 1,000 บาท
3,000 กว่าแล้วพี่น้อง สิ 4,000 แล้วพี่น้องเอ้ย
มาอีกแล้วมื้ออื่น
มาเจ้าของนี่
กูว่ามื้ออื่นบ่ไปใส่ดอก หนูขอยยึดแล้ว หนูขอยยึดแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว เรื่อยๆ อยู่ เดี๋ยว เดี๋ยว
บาท เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ จัน
หนูนี่จะไปขัวใส่ผักชี
ว่าเข้าไปนอนเถอะปะ
ว่า
มาอีกแล้ว มาลัยให้แขกหลอด 300 บาท
โอ้ อาจารย์แม็กกี้มาจากไหนก่อนอาจารย์ว่าหั่น คืออยู่ คืออยู่ ไปประตูน้ำไปซื้อเสื้อมาอย่างนี้ค่อยก็ดี
ลุบ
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 ลุบ เนี่ย เห็นบ่
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
ตีนยายปวงมาอีกแล้ว
เท่าไหร่ 3,000 กว่า
แขก หาหนูเบิดมื้อได้หลายปานนี้บ่
เงินแขก
หาหนูเบิดมื้อบ่ได้หลายปานนี้ได้แขก เพราะฉะนั้นมื้ออื่นมึงก็มาหาหนูแถวนี้อีก
เงินสงเคราะห์
เออ เอาที่มันบ่ติดลิขสิทธิ์ เดี๋ยวตอนนี้คนเบิ่งอยู่ท่านยูทูบเท่าไหร่ ตอนนี้คนชมที่สดๆ ยูทูบ 2,800 มัน 3,000 กว่า
โอ้ มื้ออื่นก็สิมาตะเวน
พี่น้อง 6,700
เพิ่นว่าอยากให้ฟังหมอลำ โอ้ หมอลำค่อยจะลำให้ฟัง
เออ มื้ออื่นไปใส่มื้ออื่นเด้อ บ่วง
ลำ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 
สำหรับผู้ใดบ่เคยฟังควายล่าม จงละฟังมื้อนี้ แขกอิหยังวะ
ได้อยู่ ได้อยู่ มึงสิออกเป็นฝรั่งหมดเลย
แขกศรีสะเกษ
เออ อีนี่คอย โอ้ย
ใส่บ่วงหมานอีหลีว่ะ
มันอยู่ใกล้กันกับฝรั่ง
ใส่บ่วงได้แต่ว่าสาม
มึงสิออกไปหาไอ้ใส่ชอปเปอร์หมดตัวนั้น
เออ
เป็นแขกอยู่นี่ไม่ไปหอดใส่ชอปเปอร์แล้วไหม
จะเป่าคาถา
แขก พี่สาวอ่อนอยู่เมืองนอก สายลมใต้ปีกเพิ่นว่าขอเพลงหิ่งห้อยกับตะวันได้บ่
เรามันแค่หิ่งห้อย
เออ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ให้มึงไปเบิ่งตัวหนังสือพวกกัน
ก่อน ด่าดนตรีก่อนปอบมึงเอ้ย
เอาสินะ
รู้จงรู้ว่าสู้ไม่ไหว ไม่มีอะไรจะให้อย่าง
ซอยบ่
เอาซอยให้ดอก เอา เดี๋ยวค่อยไปปิดยูทูบก่อน มันติด
หิ่งห้อยกับตะวัน
เอา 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 เอา
เดี๋ยวค่อยไปปิดยูทูบก่อน
เอาหลักบ่วงมาไปกี้เขาใช่ไหม
เอา
หมานเงินไปยังล่ะ
เดี๋ยวค่อยไปปิดยู